And a heart that's real and a
ก็กราบสวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม LINE Rangers อีกเช่นเคยนะครับนะอยู่กับ LINE Rangers นะครับผม กับ EP ที่ 33 นะครับแล้วก็หายหัวไปเนิ่นนานนะครับเกมนี้นะครับ แล้วก็จะมาเปิดกาชาปองนะครับนะกาชาปองครบรอบ 8 ปีนะครับนะ8 ปี ก็อยู่กับ10 กว่าปีแล้วนะครับนะแต่เรา ก็จะมาเปิดนะครับนะ <laughs> เขาอยู่ก็10 กว่าปีแล้วนะแต่เราจะมาเปิดแค่8 ปีนะครับนะ <laughs> เอ้ยอะไรเนี่ย หรือว่าเน็ตเราจะกากเนี่ยไม่นะเน็ตของข้านี่มันแรงอยู่นะตอนนี้ โอ้เน็ตกากนะครับ <laughs> ทำไมเน็ตกากแบบนี้ แล้วก็จะมาเปิดกาชาปองครบรอบ8 ปีนะครับนะด้วย100คูปองนะครับ ก็จะจัดกันเลยนะปุ๊บ นะเราก็ไม่ได้สนใจนะเปิดไปเรื่อยๆนะครับนะ เพราะตัวละครมันก็ดีอยู่นะครับนะ ดีอยู่นิดนึงนะครับนะ ส่วน Z Girl to Last นะใครที่ อยากได้ของนะครับนะพิมพ์เขียวกระเป๋าหรือพิมพ์เขียวอะไรพวกนั้นนะครับแล้วก็ขอมาได้นะครับนะ พิมพ์เขียวปืนนะครับนะปืนพวกที่มันไม่ได้เติมนะครับนะก็ขอมาได้นะ พี่ก็มีอยู่นะครับนะ ทัก Facebook เหมือนเดิมนะครับนะ น้องๆที่อยากได้ล้อรถนะครับนะก็จะมีคลิปแจกล้อรถนะครับนะ แต่ต้องหาทางน้ำมันมาแลกนะครับ <laughs> ต้องหาทางน้ำมันมาแลกนะครับนะล้อรถกับหัวเทียนนะตอนนี้มีหัวเทียนด้วยนะครับนะ สำหรับ Z Girl นะครับนะ สำหรับ LINE Rangers นี่เราก็เปิดไปเรื่อยๆนะครับนะ ไม่ได้สนใจนะครับนะเพราะมันเป็น เกมที่ดีอยู่นะครับนิดนึงนะ สำหรับคนที่เปิดตัวละครได้ตัวดีๆนะครับสำหรับพี่นี่ก็ ที่สุดก็แค่นี้นะครับ <laughs> ที่สุดก็แค่นี้นะครับผม แล้วก็จะภาวนากับ Z Girl ดีกว่านะครับนะ <laughs> เราสาเผาเงินไปนะครับนะเผาเงินเพื่อได้เพชรนะ เผาเงินเพื่อได้เพชรนะเราจะเป็นตู้คราฟนะครับนะถ้าเราได้พิมพ์เขียวดีๆนะครับ ให้น้องๆพี่ๆนี่มาเอาของมาให้แล้วพี่จะคราฟให้นะครับนะ แต่ก่อนอื่นต้องเปิดให้ได้พิมพ์เขียวปืนซะก่อนนะครับกับปืนพิมพ์เขียวชุดนะ ตอนนี้เราก็ไม่สนใจเปิดตัวนี้ไปต่อนะครับเปิดไปเรื่อยๆนะนี่มันตัวอะไรเนี่ยอ๋อ ก็งันๆนะครับนะ ตัวละครมันก็งันๆนะ <laughs> ฮิมิโอ้ โอ้สมชายแชมเปญโอ้แชมเปญนี่เราก็อยากได้เยอะอยู่นะครับนะ เพื่อมันเป็น แต้มพีนะแต่มันไม่ได้นะครับนะมันได้น้อย เอ้ย กุ๊กไก่ โอ้เซนรี่อันต้าแมชชีน ไปต่อนะครับ ไปเรื่อยๆนะจนกว่ามันจะหมดนะครับนะ มันไม่มีตัวดีๆนะครับนะ สำหรับคนที่เริ่มต้นเล่นนี่ก็ถือว่าดีนะครับนะสำหรับคนที่เล่นมานานแล้วก็รู้สึกว่ามันจะเกลือๆนะครับนะ ถ้าไปเติมก็ไม่เทพนะครับนะถ้าเติมก็เทพนะ แต่ต้องเติมนะครับนะถ้าไม่เติมก็ไม่เทพนะเกมพวกเติมนี่นะ หากาชาปองเลย เรามี6กาชาปองเราก็จะจัดตัวละครนะครับนะ ตัวละครไม่จัดดีกว่านะเปิดนี่ดีกว่านะ จะดาวมาไหมเนี่ย น่าจะไม่มีนะครับนะ มันล็อกนะ <laughs> โคตรเกลือเลยเอ้ยทำไมมันเกลือแบบนี้เนี่ย นักบรรเลงหน่อยดิ สกิดนะครับนะสกิดนักบรรเลงหน่อย เผื่อนมานะครับเพิ่มโอกาสนะโอ้ โอกาสเมอรี่นะครับ <laughs> มันจบแล้วนะครับนะ เดินขั้น ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมนะขอบคุณที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับผมนะ ถึง1,000 ซับเมื่อไหร่แล้วก็จะมีของแจกนะครับผมนะ แล้วก็จะมีของแจกนะครับนะ ของปลอบใจทุกคนที่เข้ามาดูนะครับนะ แต่ก็ประมาณอยู่1คนแค่นั้นนะครับนะที่จะได้นะครับ ถึง1,000 ซับก่อนนะครับนะก็จะมี กิจกรรมดีๆมาให้เล่นด้วยนะครับนะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับตอนนี้ยังไม่มีนะเพราะว่ายังไม่มีสตังค์นะครับนะ <laughs> ก็เอาไว้ทีหลังก่อนนะครับผมสำหรับล้อรถหรือของอะไรที่จะแลกใน Seagull to Last ก็ สอบถามมาได้นะครับผม ยินดีรับแลกนะครับผม <laughs> อาริกาโตโกเซมัสึจานาแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับบ๊ายบาย